ที่นาตาลี
ฝ่ายนายอดมาฆ่าชัดๆ
ไม่ไหวผมไม่น่าหลงกลมาเลยเนี่ย
ทุน ทุนโอ้ยโดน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 ตัวใหญ่ด้วยโดน โอ้ยโดน
ตัวเป็นโลเลยครับ
สวัสดีครับตะลุยตกปลากับน้าอาร์มฟิชชิ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้พาเข้าหมายต้นหูกวางที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ชุดที่ตกวันนี้ก็จะเป็นคันลิโตคาริต้าซีเบสยาวเก้าฟุตนะครับคู่กับรอกสตาร์ดิก เบอร์ สองพัน จี นะครับ สายก็จะเป็นสายของ ProHunter นะครับวันนี้นะครับสายนะสายช็อคก็เป็น ProHunter เหมือนกันนะสามสิบปอนด์นะครับ เดี๋ยววันนี้มากับน้าทูนนะครับเดี๋ยวไปดู น้าทูนสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับใช้ชุดอะไรครับวันนี้
วันนี้เอาชุดตกหมึกมาตกแคโลครับ
งานเป็นงานอะไรเอ่ยงานปลาเล็ก
งานปลาเล็กวันนี้
งานปลาเล็ก
วันนี้เรามาทุกงานนะครับ
มาทุกงาน
แต่ละคนก็มีหน้าที่ของงานตัวเอง <laughs> แต่ละสาย
<laughs> เดี๋ยวนะตายน้าไม้น้าไม้งานอะไรวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้าไม้งานอะไรเอ่ยวันนี้
นะไม่เอาหนูอย่างเดียววันนี้
ตีหนูอย่างเดียว
เอาหนูอย่างเดียวมาเอาหนูอย่างเดียววันนี้
<laughs> ตีหนูอย่างเดียว
ไม่เอาพี่แล้วเอาหนูอย่างเดียว
<laughs> ไม่เอาพี่แล้ว
ไม่เอาพี่แล้วเอาหนูอย่างเดียว
โอเคมาดูว่าใครโดนเชือดวันนี้
ดู
ครับ
ดูทรงแล้วเหยื่อใหญ่น่าจะโดนเชือดก่อนนะ
<laughs>
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานครับ ฮะ โอ้ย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 โดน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 ตัวใหญ่ด้วยโดน โอ้ยโดน น้ำไม้ โอ้ยโอ้ย โดน
มงแน่เลย
ทุนไปไว้หน่อยดิ
ตัวใหญ่แน่เลย
เสียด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 ใหญ่
โอ้เสียใจ
เสียดใหญ่
ไปไหนแล้วหนูพี่
อือหือ
อย่าอย่าให้หย่อนนะอย่าให้หย่อนนะ ลากไปฝั่งนี้ ลากไปฝั่งนี้ลากไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเดินลงไปนี่เดินลงไปนี่ เดินมาฝั่งนี้
ขึ้นมาขึ้นมา วู้ฮู้ วู้ <laughs> โอ้โห โอ้โห เป็นโลพี่น้อง โอ้โหเป็นโลเลยครับ
เป็นโลครับพี่น้อง
เสียใจเสียใจ น้ำเช้าวันนี้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหมายกันดูครับตอนเย็น ไปดูกันที่อ่าวปอนะครับว่ามีปลาสากให้เล่นหรือเปล่า ครับไปชมกันครับ
อย่างนั้นน่ะ ไอ้ที่นากะเลม เก้าพันห้า
นายวัดสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับไม้นี้
ปวดแขนครับ
ปวดแขนครับ <laughs> ไม่ไม้นี้ร้อนไหม
อ๋อไม้นี้หนาวครับ
หนาว
หนาวหนาวแต่ว่า
หนาวใช่ไหม
หนาวครับ
หนาวหนาวชอบไหม
ถามว่าชอบไหมมันก็ชอบนะแต่ว่าปวดแขนครับ
<laughs> เราต้องจูกันตลอดเวลาเลย
แต่คิวจะกินแล้วครับนี่
<laughs> พานาอดมาฆ่าชัดๆ
ไม่ไหวผมไม่น่าหลงกลมาเลยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
<laughs>
ผมก็ไม่รู้นึกว่านู่นลงไป
เฮ้ยแต่เหมือนชอบนะผมว่าคุณชอบนะเนี่ย
อืมไม่น่าพูด
ไม่น่าพูด เป็นปลาโบกไหมนี่
ตรงไหนวะ
เออ ตึงตึงเถอะ ตึงเถอะ
คันยาวเมื่อยมือว่าจะตีเป็นบิ้ว
อันนี้ก็เจ็บนิ้วหมดแล้วนี่
มาดิโฉบดิไอ้หนู มันจะรออะไรอยู่อันนี้กระปากกระบอกเหมือนกัน
มาเป็นกระบอกเลยเนี่ย เต็มได้เคี้ยวด้วยนะอันนี้ ทุย
กระดูกแข็งกว่าเองที่เองเคยกินอีกเนี่ย
อันนี้ได้เคี้ยวนู้นไม่ได้เคี้ยวนะได้รับฟันนะ หืม
นู่นอาจจะขาดสองท่อน
ดันอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมลองฝั่งนี้
ทุนทุนทุน
อืมอืม
ทุน
ปั๊บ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 
ทุน ทุนเอา gripper เอา gripper เลย
นี่ไหนวะ
gripper อยู่ในรังนั่นแหละ
เอ้า
gripper gripper เร็ว จะถึงแล้ว ลุด เฮ้ยขาด
ขาดเลยเหรอ
ขาด
ฮ่า ไม่ขาดดิ
ขาดจริง
ไปไหนทราย
มันกัดมันกัดสายสลิงขาด
โอ
สลิงขาดโอ้ยเสียดาย
้ ยากี่ปอนด์นึง
เฮีย
อะไรวะ
บกเลี้ยว
สลิงแค่นี้ <coughs> มันยังเอาขาดเลยเหรอวะ
อืม
ตรงช็อกเลยเหรอไอ้ตรงสลิงเลยเหรอ
อุ้ยสือสากตัวแรกกู
ยา
ตูนตูนตูน
ดูนะ
อุ้ยหลุด
อ้า
อะไรวะ เห็นไหมเมื่อกี้
เห็น
คันสั่นเลย
หรือได้ไงวะ
ตูน ตูน เฮ็ดแม่ปลาอุ้ยถกเลยกู ไม่ใช่ฉลากไม่ใช่สัก